สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันในเรื่องที่แบบว่าโฟกัสสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นย่อมขยาย หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ และก็ยังไม่เคยเรียนรู้กฎแรงดึงดูด หรือเคยได้ฟัง เคยได้ทำแล้ว แต่ทำไมมันถึงไม่สำเร็จนะคะ ก่อนอื่นระหว่างรอเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตนะคะทาครีมนะคะบำรุงผิวหน้านะคะ ตอนเช้าไปก่อนนะคะ ปกตินะคะจะบำรุงทั้งเช้าและเย็นตอนช่วงเย็นจะไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือออกมาไลฟ์สด เพราะว่าเราก็มีภาระหน้าที่นะคะ เราก็ทำในส่วนของเรานะทุกคนเออเราก็มีครอบครัวจริงไหมเราก็ต้องดูแลครอบครัวจริงไหมหลายๆคนนะมีข้ออ้างเยอะแยะมากมายเฮ้ยเราทำงานประจำแล้วเราไม่รู้เวลาไหนจะโพสต์เราก็อยากได้เงินนะแต่เราก็ ไม่ว่างอ่ะอ่าเราต้องซักผ้านะเราต้องไปนู่นนี่นั่นทำอะไรหลายอย่างเราไม่ว่างเราต้องดูแลลูกไหนจะอะไรหลายๆอย่างเออไม่มีเวลาไลฟ์สดไม่มีเวลาทำคลิปไม่มีเวลาโพสต์ขายแต่อยากได้ตังค์เออ เพราะฉะนั้นนะคะอยู่ที่เราอยู่ที่ใจเราล้วนๆอยู่ที่การจัดสรรเวลาของเรานะคะขออนุญาตลงเซรั่มก่อนนะคะทุกคน หยดไปเลยนะคะสี่หยดนะคะ เซรั่มของราโมน่านะคะไฮยาลูรอนนะล้ำลึกนะทุกคนช่วยเปลี่ยนหน้าสิวหน้าปลวกนะคะเป็นหน้าใสหน้าขาวฉ่ำวาวนะคะรูขุมขนกระชับหน้าเด็กนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะลดเลือนและก็จางลงและทำให้เราหน้าเด็กหน้าสดใสนะคะยิ่งบำรุงก่อนนอนเช้ามานะคะใบหน้าอิ่มน้ำชุ่มชื้นนะคะหน้าเด็กหน้าใสได้ด้วยราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนอ่า ไม่พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันดีจริงๆใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่คนที่เปิดใจใช้รับรองนะคะหน้าใสหน้าเด็กและก็กลายมาเป็นตัวแทนทั้งนั้นเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นครีมเช้าตัวนี้นะคะอันนี้ไข่มุกแล้วก็เป็นครีมกันแดดลงไข่มุกก่อนนะทุกคนอืม มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะคะกับการที่เราลงทุนดูแลตัวเองนะคะอยากสวยนะคะอยากสวยอยากหน้าเด็กไม่อยากแก่นะคะไม่อยากเป็นสิวไม่อยากเป็นฝ้าไม่อยากเป็นกระเราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะกินกินวิตามินซีคอลลาเจนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราบำรุงตัวเองอ่ะจากภายในสู่ภายนอกภายนอกก็จำเป็นต้องใช้ต้องทาจริงๆใช่ไหมอ่าแล้วแต่นะคะใครชอบอะไรนะคะใครใช้ตัวไหนถูกก็ใช้กับตัวนั้นนะคะทุกคนเนาะ อันนี้นะคะลงไข่มุกจะทำให้ใบหน้าใสนะคะ ผิวเรียบเนียนนะจ๊ะทุกคนใบหน้าฉ่ำวาวนะคะสวัสดีนะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาทักทายนะคะเข้ามาทักทายพูดคุยมารับพลังงานดีๆสิ่งดีๆนะคะอยากสวยอยากใสทักมาได้ค่ะ หรือใครจะอยากเป็นสมัครตัวแทนนะคะก็ inbox เข้ามาได้นะคะใครที่แบบว่าอยู่บ้านเฉยๆหรืออยากได้รายได้เพิ่มนะคะยังมีรายได้เพิ่มอยากได้รายได้เสริมอาครูมิ้นนะคะ ทำอยู่สองตัวสวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่เข้ามานะคะทุกท่านที่เข้ามานะคะกด หัวใจรัวๆกดคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะกดแชร์ได้นะ ใครอยากหน้าขาวหน้าใสก็ทักได้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมนะคะเกี่ยวกับผมก็ทักได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้นะเดี๋ยวจะเริ่มนะคะว่าอืมนี่เห็นไหมหน้าใสแล้ว ไม่ต้องแต่งเลย <laughs> การที่เราโฟกัสสิ่งใดนะคะสิ่งนั้นย่อมขยายเสมอบางคนชอบไปโฟกัสในเรื่องราวลบๆบางคนชอบโฟกัสเรื่องเงินจะหมดเรื่องที่ต้องใช้จ่ายการที่เราเลือกโฟกัสสิ่งไหนประตูบานนั้นมันก็จะเปิดขึ้นเรื่อยๆอ้าวฉันต้องจ่ายค่านู่นฉันต้องจ่ายค่านี้ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถมันก็จะมีหลายๆค่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วเราก็จะเครียดพอเราเครียดสิ่งนั้นมันก็จะยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มสิ่งนั้นเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนนะคะใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้หรือ เก้าสิบ วันนี้ถ้าอยากเข้มข้นกับการเปลี่ยนชีวิตจริงๆหันมามองนะคะการไหลของเงินโฟกัสการไหลเข้าของเงินค่ะว่ามีทางไหนที่เราจะมีเงินไหลเข้าสำหรับใครที่มีงานประจำคุณก็มีทางเดียวก็คือรอสิ้นเดือนเงินเดือนออกจริงไหมแต่คนที่ทำออนไลน์ทำงานประจำไปด้วยหรือมีธุรกิจส่วนตัวมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์มีร้านค้าประจำส่วนตัวด้วยเขาจะมีทางไหลของเงินเยอะขึ้น อ่ารายเดือนของฉันเงินเดือนของฉันที่ฉันจะได้รับเงินรายได้กำไรจากบริษัทที่ฉันจะได้รับเงินกำไรจากการขายออนไลน์ ชิ้นนี้ยี่ห้อนี้อ่านสมมติบางคนทำหลายยี่ห้อใช่ไหมขายหลายแบรนด์นะคะคุณก็จะมีทางไหลของเงินหลายๆทางโฟกัสสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะขยายโฟกัสประตูการรับของเงินเงินของคุณก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำแบบนี้โฟกัสแต่เรื่องการรับของเงินทางไหลของเงินทำไปเรื่อยๆทำไปทุกวันนะคะโฟกัสสิ่งดีๆสมมุติตอนเช้ายังขายไม่ได้ยอดไม่มีคุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนเที่ยงมันมาตอนเที่ยงยังไม่มาเฮ้ยตอนบ่ายมาตอนบ่ายยังมาตอนเย็นมาเดี๋ยวมันก็ได้สมมุติวันนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องได้ คิดแต่ด้านดีๆคิดแต่ด้านบวกๆสมมุติว่ามีลูกทีมตัวแทนแล้วเขาเลิกขายเขาไม่ขายเราขายเขาไม่ขายเราขายเราได้เขาไม่ทำเราทำเราได้ค่ะนะคะไม่ต้องไปเสียใจคนที่จากไปไม่ต้องสนใจเสียใจหรือ เสียดายคนที่เขาจากไปแต่จงรู้สึกไว้กับตัวเองทางด้านบวกคิดดีเสมอว่า คนดีๆสิ่งดีๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาเรามีอีกเยอะคนของเราคนที่ใช่มาอีกเยอะลูกค้าคนนี้ไม่ซื้ออีกสิบคนอีกสิบเจ้าร้อยเจ้ามหาเศรษฐีจะเข้ามาซื้อของคุณเยอะขึ้นมากขึ้นสมมุติว่าคนที่สั่งหนึ่งชิ้นแต่เขาเปลี่ยนใจเออไม่เอาคุณต้องรู้สึกว่าโหเดี๋ยวสิบชิ้นยี่สิบชิ้นร้อยชิ้นตามมาอ่ะ คิดไปด้วยคิดพูด action รู้สึกนะคะเพราะว่าจักรวาลนะคะ กินความรู้สึกเป็นอาหารยิ่งเรารู้สึกด้านดีนะคะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาคนที่ไม่รู้คนที่ยังไม่เรียนรู้ขอให้เปิดใจเรียนการที่เราใช้จักรวาลทำงานแทนเราเราจะไม่เหนื่อยเลย เอ่องานหนักผลักให้จักรวาลงานง่ายๆให้เราออกมาไลฟ์สดแบ่งปันให้เราออกมาทำหน้าสวยๆถ่ายรูปสวยๆทำคลิปสวยๆกับสินค้าของคุณทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอทำด้วยความรักทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกความสำเร็จจะอยู่แค่เอื้อมค่ะอย่ารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันขายไม่ได้ไม่ทำดีกว่าทำไปเรื่อยๆทำไปสักพักแล้วเบื่อและเหนื่อยแล้วต่างกันกับคนที่เขาแบบว่าบางคนไม่มีเวลาไลฟ์นะคะบางคนไม่มีเวลาไลฟ์แต่เขาทำคลิปสม่ำเสมอทำลงคลิปเรียวทำคลิปลง TikTok แล้วก็โพสต์ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเขาเอาเวลาว่างไม่ว่าจะเป็นเวลาที่แบบกินข้าวไปด้วยแล้วเขาก็โพสต์ไปได้ไปได้หรือเวลาว่างที่เขาเข้าห้องน้ำหรือเวลาว่างที่เขา รถติดนะคะรถติดจับโทรศัพท์มือถือมาโพสต์ขายสินค้าหรือทำคลิปอะไรสั้นๆหรือบอกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ว่ามันช่วยด้านไหนอันนี้นะคะมันจะยิ่งช่วยให้คุณสำเร็จง่ายสำเร็จไวด้วยความสุขสนุกสนานเบิกบานไม่เครียดไม่กังวลนะคะทำไปแล้ววางใจวางใจเชื่อใจนะคะ แล้วสิ่งดีๆอ่ะมันจะสำเร็จง่ายมากๆมันจะไม่เหนื่อยเลยคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ง่ายและเป็นไปได้เสมอต่างกันกับคนที่รู้สึกคิดลบฉันทำไม่ได้หรอก วันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็ขายไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีโควิดแบบนี้ฉันจะไปขายใคร นะคะ ตัดทุกเรื่องราวที่เป็นเรื่องลบปัดออกปัดออกบางทีมีคนบอกเฮ้ยขายไม่ดีเลยว่ะมึงขายดีไหมอะไรเงี้ยปัดออกจากสมองความคิดจากหัวของคุณเลยว่า มึงขายไม่ได้กูขายได้ อืม คิดให้ได้ด้านดีค่ะถึงวันนี้มันจะไม่ได้แต่ฝึกบ่อยๆอะไรก็แล้วแต่ที่เราฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆมันจะเป็นความชำนาญเหมือนเราเรียนรู้อะไรสักอย่างนึงไม่ว่าจะเป็นการปอกผลไม้การทำอาหารทำข้าวครัวหรืออะไรทุกอย่างเลยเริ่มต้นคุณทำเกะเกะกะกะเงอะเงอะงะงะเหมือนเปิดร้านกาแฟครั้งแรกแล้วคุณไม่รู้สูตรเลยแล้วคุณไปซื้อแฟรนไชส์มาอ่ะชงคาปูชิโน่อ่ะผิดสูตรมั่งอันโน่นนี่นั่นช้ามั่งอะไรมั่งไม่ทัน แต่เมื่อคุณทำทุกวันทำเหมือนเดิมซ้ำๆอ่ะคาปูชิโน่อ่ะเอสเปรสโซ่โน่นนี่นั่นนั่นนั่นเขาสั่งนั่นนี่คุณทำทำทำมันทุกวันแล้วเกิดความเคยชินจากแก้วแรกที่คุณทำนะคะสิบนาทีกว่าจะได้กว่าจะไปปั่นบางคนสั่งปั่นมั่งอะไรมั่งเงี้ย แต่เมื่อคุณทำไปบ่อยๆนะคะแป๊บเดียวคือปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอัดน้ำเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คนเราอ่ะมันฝึกฝนบ่อยๆแล้วเรามีความสุขและรักในสิ่งที่เราทำนะคะใช้ความรักนำทางความสุขนำทางรับรองสำเร็จแน่นอนไม่ว่าจะเป็นงานใดก็แล้วแต่หลายๆคนนะคะถ้าทำด้วยความฝืนใจไม่สนุกไม่มีความสุขไม่อยากทำไม่มีทางสำเร็จแน่นอนนะคะเหมือนอยู่กับใครก็แล้วแต่ถ้าคุณฝืนคุณไม่มีความสุขมันจะไปต่อได้ยังไงจริงไหมเพราะฉะนั้นนะคะ คิดแต่เรื่องดีๆ โฟกัสแต่สิ่งดีๆใครจะว่าเราบ้าใครจะว่าอะไรก็ช่างไม่สนเพราะว่าเรารู้ว่าหนทางที่เรามามันคือความถูกต้องมันคือทางที่ถูกแล้วนะคะมาถูกทางแล้วคุณสบายใจคุณมีความสุขทุกครั้งที่ออกมาไลฟ์สดคุณมีความสุขคุณสบายใจคุณดีใจทุกครั้งที่คุณออกมาโพสต์บอกเรื่องราวสิ่งดีๆทำคลิปสิ่งดีๆนะคะทำคลิปไม่ว่าคุณจะใช้ ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่แค่มาแบ่งปันนะคะขออนุญาตดื่ม อืมคอลลาเจนนะคะ คือถึงเราไม่ได้ขายคอลลาเจนนะคะตอนนี้แต่เราก็ไม่ลืมที่จะทานหรือบำรุงตัวเองนะคะ แม่ค้าออนไลน์บางคนสายดึก ต้องออกมาตื่นต้อง ต้องแบบว่าตื่นมาเอ่อตอบแชทลูกค้าบ้างอะไรบ้างแพ็คของบางคนงานเยอะงานยุ่งไม่มีพนักงานหรือไม่ก็พนักงานน้อยหรืออยากทำเองนะคะ นอนดึกคุณก็ต้องหาอาหารเสริมให้กับตัวเองหาเงินได้คุณก็ต้องเอฟสินค้าที่ตัวเองไม่มีได้นะคะการที่เรายิ่งอุดหนุนยิ่งจ่ายออกไปเงินยิ่งไหลกลับคุณอุดหนุนคนนี้คุณ อุดหนุนในสิ่งที่คุณไม่มีคนอื่นก็จะมาอุดหนุนคุณเช่นกัน อร่อย อะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ง่ายๆเลย การโฟกัสด้านดีหรือการโฟกัสด้านลบมันก็ใช้ความรู้สึกใช้จินตนาการเช่นกันลงมือทำเท่ากันเพราะฉะนั้นเลือก โฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนาดีกว่า ปรารถนาสิ่งใด อยากให้เงินไหลเข้าเยอะๆอยากให้มีเงินไหลเข้าในทุกๆทางทุกๆวันเปิดรับการไหลของเงินเราก็ไม่ปฏิเสธทางไหลของเงินเช่นกันนะคะคุณจะต้องรู้สึกได้โอ้โหเงินไหลเข้าบัญชีกระจิงกระจิงเงินไหลเข้าทุกทิศทุกทางลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทางเพจ ทางเฟซทางไลน์ทาง TikTok ลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายเงินโอนเข้าทั้งเงินสดเงินรับเงินโอนคือทุกอย่างอ่ะคิดแต่สิ่งที่คุณต้องการอย่าไปคิดว่าโอ้โหฉันจ่ายหนี้ตรงนี้เงินฉันจะหมดไหม ฉันต้องจ่ายไอ้โน่นฉันต้องจ่ายไอ้นี่เงินฉันไม่พอแน่เลยเมื่อเราโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นขยายแล้วเราเครียดเพราะฉะนั้นโฟกัสด้านดีๆโฟกัสเรื่องเงินทางไหลเข้าเงินโอ้โหตรงโน้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้โน้นก็ได้นี่ก็ได้บวกเข้าไป รวบรวมเข้าไปคิด มันจะขยายขึ้นขยายขึ้นแล้วทำให้คุณมีพลังทำให้คุณมีความสุขความสุขดึงดูดเงินดึงดูดความสำเร็จดึงดูดความมั่งคั่งทั้งปวงค่ะทุกคน ความสุข เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันให้คุณเก็บความสุขเหล่านั้นนะคะ มาเป็นกุญแจเปิดทางไหลของเงินเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของทุกๆคนค่ะมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจไม่เรียนรู้และไม่เปิดใจรับใครไม่รับไม่เรียนไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่เพราะว่า ไม่มีใครบังคับใครไม่มีผิดไม่มีถูกคิดแบบไหนก็ได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นนะคะมนุษย์ทุกคนจะมีทุกอย่างนะคะจะได้รับทุกอย่างตามความเชื่อของคุณเองคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้คุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้คุณไม่สำเร็จคุณไม่รวยคุณก็ไม่รวยเพราะฉะนั้นนะเลือกในสิ่งที่เราชอบเลือกในสิ่งที่เรารักเลือกในสิ่งที่ใช่เลือกในสิ่งที่ปรารถนาโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นมันก็เพิ่มพูนเพิ่มพูนและอย่าลืมนะคะขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกายขอบคุณอวัยวะทั้งสามสิบสองนะคะขอบคุณทั้งภายนอกภายในขอบคุณทั้ง รอบตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแฟนเป็นลูกเป็นที่นอนเตียงนอนนะคะห้องน้ำ พัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้าน้ำประปาคุณขอบคุณทุกวันค่ะยิ่งขอบคุณยิ่งเพิ่มพูนยิ่งขอบคุณคุณมีความสุขเมื่อคุณมีความสุขปิติสุขนะคะ คุณเป็นคนกตัญญูสิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาคุณเสมอวันนี้นะคะฝากไว้แค่นี้นะสำหรับใครที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น แชมพูนะคะของ โฟร์ วาย แอล หรือ เซรั่มปลูกผมนะคะสวัสดีจ้า อันแล้วก็เป็นครีมหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออยากจะสมัครเป็นตัวแทนก็ทักเข้ามาหลังไมค์ได้เลยไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ